ไหมรีวิวรีวิว
แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บ <laughs> พิมพรนะครับพิมพรกับแก้วตา อันนี้มาจากสวรรค์นะครับสวรรค์เขต สวรรค์เขตเมียงในกองเมียงจำพรที่
เมืองอาจสะพร
อัศพรอัศพรโอ้ยจำผิด วันนี้นะครับเราพามาที่มุมอร่อยศรีราชานะครับ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในศรีราชานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ร้านนี้นะครับ มีคนรู้จักทั่วไปหมดเลยนะครับทั่วเมืองชลทั่วภาคตะวันออก อยู่ที่ไหนก็รู้จักหมดนะครับมุมอร่อยศรีราชานะครับเขามีหลายสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นพัทยาศรีราชานะครับ มีหมดนะครับ ห้ามพลาดนะครับ อาหารอร่อยภาคตะวันออกมุมอร่อยนะครับมุมอร่อย วันนี้คนไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับไม่ใช่วันนักขัตฤกษ์ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ผมมาวันนักขัตฤกษ์ โอ้โห ได้รอคิวนะครับรอโต๊ะว่างนะครับโต๊ะเต็มหมดเลยนะครับ โต๊ะเต็มไปหมด วันนี้น่าจะโล่งๆนะครับเพราะว่าเป็นวันอังคารเนาะวันอังคารนะครับวันนี้นะครับ มุมอร่อยศรีราชา และที่สำคัญนะครับเขามีขนมมีของฝาก เป็นเค้กลูกตาล ใบเตยนะครับอร่อยมากนะครับถ้ามาที่นี่นะครับ นี่ ลองท้องก่อนเลยนะครับก่อนสั่งอาหาร ท้องหิวนะครับต้อง เค้กลูกตาลใบเตยของมุมอร่อย อร่อยแน่นอนนะครับไม่พลาด มาทุกครั้งซื้อทุกครั้งนะครับ ร้านใหญ่นะครับอลังการมากนะครับถ้าเป็นวัน นักขัตฤกษ์วันสำคัญวันหยุด รอโต๊ะนะครับรอโต๊ะผมมารอหลายครั้งแล้วนะครับต้องรอนะครับเพราะว่า นี่จะมี 2-3 ชั้น 4 ชั้นนะครับ ห้อง VIP ห้องวิว ริมชายหาดมีหมดนะครับแต่ว่าก็ต้องรอนะครับ ถ้าเราจะนั่งนะครับ เต็มไหมเต็มไหมข้างล่างเต็มไหม มีมั่ง ไปนั่งข้างล่างนะครับ รอได้รอได้รอได้มีนะครับแต่ต้องรอนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่าง ถ้า เป็นวันนักขัตฤกษ์วันหยุดนี่โอ้โหเต็มหมดนะครับนั่งนี่เลยก็ได้นะนั่งอ๋อรอแป๊บนึงไปนะ
มันแดดว่ะ
บรรยากาศสวยมากนะครับวิวสวยนะครับ ได้แล้วนะครับกำลังเช็คบิลอยู่นะครับได้โต๊ะนั่งแล้วนะครับ พอมีเยอะอยู่นะครับแต่ว่าอากาศร้อนนะครับเป็น แสงแดดส่อง อากาศร้อนนะครับ ผมมาวันแม่นั่งยาวเต็มหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันไม่แดดแรงแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับมาศรีราชาต้องมาที่นี่ นอกจากอาหารอร่อยแล้ววิวก็ยังสวยด้วยนะครับติดชายทะเลเลยนะครับ วันนี้นะครับมาแวะกินข้าวนะครับที่มุมอร่อยนะครับหลังจากที่เราไปเดินถ่ายรูปที่เกาะลอยมา มีอะไรบ้างสั่งอะไรบ้าง อย่าลืมสั่งเจียวให้หิมพรด้วยเด้อ เจียว <laughs> ไอ้น้ำพริกอะไรนะที่มันอะไรนะ น้ำพริกไข่ปูอร่อย พริกไข่ปูอร่อย ที่นี่นะครับ พิเศษมากน้ำพริกไข่ปูอร่อยมากนะครับ เครื่องดื่มอะไรเครื่องดื่มอะไร โค้กกับน้ำเปล่าโค้กกับน้ำเปล่า
สั่งเมนูมา
นี่ เฮ้ยอายอาย <laughs> เขินเขิน เอามีง้อก็ดีโอ้
แก้วบอกผมแก้ว ไหมรีวิวรีวิว
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บ
แซ่บ <laughs> พิมพรนะครับพิมพรกับแก้วตา อันนี้มาจากสวรรค์นะครับสวรรค์นเขต สวรรค์นเขตเมียงในของท่านเมียงจำพรที่
เมืองอาจสะพร
อัศพรอัศพรโอ้ยจำผิด
จำพรมัน
จำพรมันเว้าไงบ้านคำละ บ้านคำละผิดลำเผิน <laughs> ระหว่างรออาหารนะครับรออาหาร ให้ดูวิวสวยๆโอ้ยงามคักงามคักเห็นไหม อาหารอร่อยนะครับแล้ววิวสวยด้วยนะครับที่ร้านมุมอร่อยศรีราชา สวยมากๆเลยนะครับ
เราจะขายนี่ก็ไอเรา
อันนี้อะไรนะหอยลาย อบเนย อันนี้อ่ะ
น้ำพริกไข่ปู
ที่ไข่ปู นี่ต้มย่างนะพี่พร
ต้มยำปลา
ต้มยำพุงปลานะครับต้มยำพุงปลา น้องๆ ที่ทำงานที่นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับมากินข้าวนะครับกินข้าวกลางวันของเรา เซฟเซฟเซฟครับ แกงปลาลูกคอกแกงปลาลูกคอกแกงปลาลูกคอก
ครบยังครบแล้วใช่ปะ
เมนูมาแล้วนะครับครบยังของเรามาครบยัง
เหลือตำอ๋อเหลือตำอ๋อนะ
อ๋ออันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่
เมนูเด็ดของที่นี่เลยนะครับ
อร่อยต้องกินค่ะ
และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้มาที่สั่งประจำก็คืออะไรนะ
ตำถั่ว
ตำถั่วฝักยาว
ตำถั่วหมูกรอบตำถั่วหมูกรอบเอาเมื่อกี้ไม่ใช่ของเรานี่
เหลืออีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
ตำถั่วหมูกรอบ
อ้าว
เอา
สั่งไปแล้ว
<laughs>
ก็สั่งเพิ่ม
อาสั่ง
ตำถั่วหมูกรอบเขาสั่งไปแล้วนะ จดไม่หมดเลยดิ
ไม่เป็นไรกินไม่ได้กิน
<laughs> เกือบไม่ได้กิน
ข้าว ใกล้ เอามาสองหม้อก็ได้
เอาไปฝั่งคนละฝั่งนะ
นี่นะครับดูนะครับ น้องๆนะครับมาจากฝั่งนั้นนะครับมากินข้าวกันนะครับเบื้องแน่นะครับ ไม่ได้กินข้าวกับน้ำพริกกับปลาทูนะ เลือดมากนะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้กินต้มไข่นะครับ <laughs> ไม่ได้กินปลาทู ไม่ได้มาแค่วันเดียวนะครับมาบ่อยๆนะครับเรามาบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะที่ไหนนะครับไม่ว่าร้านอร่อยอยู่ที่ไหนนะครับไม่ว่าจะพัทยาหรือที่ไหนเราไปหมดนะครับไปหมดนะครับ
ใครอยู่ใกล้ไหนก็สั่ง
เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับให้ดูบรรยากาศนะครับว่า ทำงานอยู่ที่เมืองไทยนั้นนะครับเขาไปกินข้าวยังไงกันครับไปที่ไหนกันนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศที่เรามากินข้าวกันนะครับพาน้องๆเขามากินข้าว เราทำงานกินข้าวแบบ กันเองนะครับที่นี่นะครับกินข้าวแบบกันเองนะครับกินที่บ้านนะครับบางครั้งนะครับก็ออกมากินข้างนอกด้วย เซฟบอเซฟบอ เซฟบอ
แซ่บ
เซฟ กินยังนะกินข้าวครับยัง
น้ำพริกไข่ปู
<laughs> ปลายังนะปลาซิวดิ <laughs> ปลากระพงปลากระพงทอดน้ำปลา เมนูเด็ดนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับบ้านๆนะครับกินอยู่กันบ้านๆกินอยู่กันบ้านๆนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ เป็นพี่น้องฝั่งนั้นนะครับที่มาทำงานที่นี่นะครับก็เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ
เออเห็นไหม
พออิ่มไหมถ้าอิ่มปั๊บ500เดี๋ยวอิ่มก่อนนะ
อิ่มทีหลังแล้วเนี่ย
ต้องอิ่มทีล่างเดี๋ยวบอเดือดปั๊บอ่ะ
ต้องอิ่มทีหลังแล้วอะ
เออ
เดี๋ยวอืดรอก่อนยังไม่หมด
ให้หมดเลย อันนี้ปลานี้ก็เพิ่งกินไป300 บาทเอง เหลือต้อง200ปูน้ำพริกปูอะไรนะ
ไข่ปู
น้ำพริกไข่ปู400กินไป100เดียวเองกินให้หมดนะ ถ้ากินให้หมดปรับ500นะพิมพรถ้าอิ่มก่อนนะ
ยังไม่ได้กินเลย
กินอะไร
คุณเนี่ยไอ้หล่นปั๊บอ่ะ
พริกไข่ปูก็ได้กินแล้วสองคำ
หารกันไปเลย
<laughs> นี่
แกตาไม่ชอบไง
เห็นปะ
ชอบไข่ปู
น้องๆนะครับจากสวรรค์เขตนะครับ อยู่ที่ร้านนำพล พามากินข้าวใครกินอิ่มก่อนโดนปรับ กินไม่หมด
โดนปรับแบนแน่นอน
โดนปรับ อันนี้ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่ต์นะครับร้านที่เราสั่งมานะครับแต่ว่า พูดกันเล่นพูดกันเล่น
ก็ต้องค่อยกิน
อิ่มบ่อิ่มบ่
อิ่ม
อิ่มจริง
ตอนนี้ร้อนมาก
ผู้ใดเสียค่าปรับเนี่ย
บ่มี
ก็มีอ๋อโอเคมีผู้ใดเสียค่าปรับคนเดียว อิ่มแล้วนะครับ มุมอร่อยศรีราชาเบ้ยมากินข้าวไก่ครับ มากินข้าวไก่มากนะครับ อยู่ที่ไหนก็มานะครับว่าแต่อร่อย เอาลงทาง <laughs> มีลงทางครับ เดินมาเดินมาลงทางไม่รู้ที่ไปเลย โอ้ย โอ้นี่ไงไวน์อร่อย
นี่ไง เดี๋ยวตาเอาของ
<laughs> ที่นี่ไม่เอา <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแก้วตาเด้อ จะลืมอวยพร วันเกิดแก้วตาแก้วตาจะเลี้ยงไวน์
ล้างท้องไปแล้ว
เออ ระวังตกบันไดเด้อ วางตกบันไดวางตกบันได
ล้างท้องรอเลยเนาะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นรถไปต่อนะครับไปต่อเซ็นทรัลศรีราชา นั่นมาแล้วแกงปลาลูกคอก ของนำพลหมูย่างเกาหลี